แนะนำเพิ่มเติมนะครับ สำหรับลูกหลานที่จะทำบุญใหญ่ให้กับท่านนะครับ ในวันช่วงสารทเดือน 10 นี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการถวายแก่สงฆ์ ขออนุญาตสงฆ์นำธูป 16 ดอก ตัวเราไปจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้งนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกให้กล่าวดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าขอจุดธูป 16 ดอก ขออ้างอิงบารมี มหาราชทั้งสี่ ท้าวทศรถ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวกุเวราชทั้งคณะ ขออนุญาต พระยม พระกาฬ เจ้าขัน เจ้าบัญชี รุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา พระแม่ธรณี พระแม่คงคา เทพพระเพลิง เทพพระพาย เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าที่เจ้าทาง ขอท่านโปรดเป็นพยาน อำนวยอวยพร ร่วมอนุโมทนา